เอ่อคุณหมอครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะวัดขนาดฟันซี่หนึ่งนะครับ จาก OrthoCAD ได้ยังไง ก็คือให้คุณหมอเนี่ยล็อกอินเข้าไปที่ My iTero ของตัวเอง โดยต้องทำบน Windows นะครับ ถึงจะมีปุ่ม OrthoCAD เกิดขึ้น ถ้าทำบน Mac จะไม่มี พอคุณหมอกดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเปิดโปรแกรม OrthoCAD ขึ้นมาแบบนี้นะ ให้คุณหมอไปที่รูปเวอร์เนียตรงนี้ครับ Diagnostic กดหนึ่งทีปึ้งนะครับ อ่าก็จะมีเครื่องมือโผล่มา เสร็จแล้ว เราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า teeth width นะครับ ผมกดเลือกซี่หนึ่งหนึ่งก่อน ผมกดเลือกซี่หนึ่งหนึ่ง มันจะมีให้ mark จุดนะ ผมก็ไป mark จุดว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ย อยู่ตรงไหนถึงไหนนะครับ นะมันไม่ขึ้นเอาใหม่ กดซี่หนึ่งหนึ่งนะครับ mark จุดตึง มาแล้วมาแล้ว อ่าแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่ะ ทีนี้มันยังไม่เสร็จแค่นั้น เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ สามปุ่มนะ อืม เห็นไหม คือเราตัดแล้วมันยังไม่เป๊ะนะครับ ผมจะปรับอย่างนี้ก่อน มันจะต้องคว่ำลงมานิดนึง แล้วปรับ angulation ของเส้นเราก่อนนะครับ ปึ๊บให้มัน รับกับ angulation ของฟันนะ โอเค มันจะใช้สีส้มซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้ว เรามาดูมุมนี้อีกทีหนึ่ง ชมพูเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ปรับอันนี้แบบเนี้ย อ่า ซึ่งเมื่อกี้ผมคิดว่ามันมันใช้ได้อยู่แล้วนะ พอเราปรับส้มและก็ชมพูแล้วนะครับ คือให้ปรับส้มก่อนแล้วชมพู แล้วค่อยใช้แดงเป็นตัวสุดท้ายนะครับ แดงก็คือเราดูเนี่ยว่าเราตัดแล้วมัน cover ฟันทั้งซี่นะเนี่ย cover ฟันทั้งซี่นะครับ นะ ซึ่งอันนี้ผมวัดออกมาได้ขนาดของซี่หนึ่งหนึ่งนะ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นะครับ ใน Clincheck มันวัดได้ แปดจุดเจ็ดห้า อ่า ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน เนี่ยเราก็ได้แล้วขนาดซี่หนึ่งหนึ่ง เวลาผมทำในชีวิตจริงเนี่ย ผมก็จะเปิดฟอร์ม เอ เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ ที่เป็นชาร์ตคนไข้อ่ะ แล้วมันจะมีช่องให้ให้จดว่าซี่หนึ่งหนึ่งกว้างเท่าไหร่ก็จะไปเขียนตรงเนี้ย แต่ถ้าคุณหมอขี้เกียจทำห้องนี้นะ วันตรวจก็ติดเวอร์เนียไว้อันหนึ่งแล้วก็วัดเลย โอเค อ่ะ จบแล้ว เอ่อ จะวัดสองหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ก็ใช้วิธีเดียวกัน นี่คือการใช้ OrthoCAD นะครับ จบลุยต่อคุณหมอ